ผมคิดว่า ผมอะโดนโกงซึ่งมันไม่เป็นความจริงครับผมร้านเขาไม่ได้โกงไม่ได้อะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าผม นำเสนอซูมผิดเองครับผม ความผิดก็อยู่ที่ผมเนี่ยครับ ครับมาตรงนี้ผมก็มา ครับที่เป็นมาขอโทษนะครับมาตัวแบบขอโทษกับทางร้านครับกับที่ที่นำเสนอไป ในวันนั้นซึ่ง ผมคิดว่า ผมอะโดนโกงซึ่งมันไม่เป็นความจริงครับผมแต่วันนั้นจริงๆแล้วได้ทุเรียนครบตามจำนวนครับผม ก็ตอนนี้ก็มาขอโทษที่เขาแล้วครับ ยอดแม่ อ่าขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับเจ๊
ไม่เป็นไร
ครับก็เกิดเรื่องครับจริงก็ ร้านเขาไม่ได้โกงไม่ได้อะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าผม นำเสนอซูมผิดเองครับผม ความผิดก็อยู่ที่ผมเนี่ยครับว่าทางร้านเขาก็ ขายดีมากครับทุเรียน
ไปกับน้องไปหาน้องพอเห็นเกสรท้ายคือก็จะให้มันไปด้วยได้ไงมันก็มีรถ
พี่พี่ แผงผลไม้บังแผงไหนอ่ะ
ร้านนี้แหละ
ชื่อคุณ
ไหล
แม่ค้าได้ผ่าทุเรียนเป็นสองซี่นะฮะเก็บไว้ฝั่งซ้ายซีกหนึ่งเริ่มผ่าฝั่งขวานะครับ ส่วน คนที่โพสต์ที่ต่อก็ถ่ายคลิปเรื่อยๆ ผ่าปุ๊บ ผ่าทุเรียนไป ผ่าไปนะครับ ผ่าไปแกะลงถุง แกะลงถุงเปลือกทิ้งถังขยะนะครับ นะครับแกะลงถุง ปึ๊บทิ้งถังขยะ ส่วน ผู้ชายก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะสังเกตดูที่มือนิ้วผมนะครับมันจะมี ทุเรียนนอนอยู่ตรงนี้ชิ้นหนึ่ง ตามที่เขาลงในข่าวว่าทุเรียนชิ้นนี้แหละชิ้นเจ้าปัญหา นะครับน้องก็ผ่าผ่าคนถ่ายก็ถ่ายไป น้องเขาก็ผ่าผ่าทุเรียนปึ๊บ ฉีกเนื้อทุเรียนใส่ถุง เปลือกโยนทิ้งนะครับ เปลือกโยนทิ้งนะครับผมซูมดูใกล้ๆคนถ่ายถ่ายไป ปึ๊บ ถ่ายชิ้นนี้ไปชิ้นเจ้าปัญหาก็ยังนอนอยู่ตรงนี้นะครับนอนอยู่ข้างๆเสียง อ่าเขาเก็บนะคนถ่ายตัดคลิปนะ ตัดคลิปนะครับตัดคลิปแล้วบอกว่าแกะทุเรียนไม่หมดนะ นี่นะครับนี่ชิ้นหนึ่งนะฮะ ก่อนจะเป็นชิ้นเจ้าปัญหานะครับเดี๋ยวเลยชิ้นหนึ่ง นะครับ อ่า สุดท้ายนี่ไปคว้าชิ้นเจ้าปัญหานี่ ชิ้นที่เขาบอกว่าไม่ได้นะครับ สุดท้ายน้องเขาก็ เอามาผ่า แกะใส่ถุงให้แล้วส่วนเขาไม่มองเลยนะครับ ปุ๊บสุดท้ายเดี๋ยวดูนะ เขี่ยเปลือกเปล่าๆลงถังขยะหมด ไม่มีอะไร ไม่มีหมกเม็ดใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ จบนะครับนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ